คุณผู้ชมครับไปเที่ยวกันต่อเลยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับเตรียมฉลองครบรอบโอ้59 ปีแล้วนะ
อ้าว
แม่มะลิเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาฮิปโปโปเตมัสขวัญใจคนไทยที่มีอายุยืนยาวที่สุดในประเทศไทยครับ นายณรงค์วิทย์ชดช้อยท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมพิเศษครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-8 กันยายนที่จะถึงนี้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของแม่มะลิครับฮิปโปโปเตมัสอายุครบ 59 ปีซึ่งเป็นฮิปโปโปเตมัสที่มีอายุยืนยาวที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เป็นขวัญใจของเด็กๆมาหลายรุ่น
รวมถึงรุ่นพวกเราด้วยนะคือเราจำได้เลยว่าถ้าฮิปโปเนี่ยจะต้องชื่อแม่มะลิ
ถูก ใช่
เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะครับ
เนาะ คืออายุ 59 ปีก็เทียบกับคนอายุ 85-90 ปีเนาะเยอะเหมือนกันนะน้ำหนักของแม่มะลิเนี่ยประมาณ
อา
1,500 กิโลกรัมครับแต่ว่ายังมีสุขภาพแข็งแรงดูจากการกินอาหารเนี่ยฮะ การถ่ายมูลอาการร่าเริงโชว์ความน่ารักและคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวครับ โดยช่วงเช้าของวันที่ 8 กันยายนสวนสัตว์ได้เตรียมจัดเค้กผลไม้ก้อนยักษ์มีผลไม้หลากหลายชนิดก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและแฟนคลับร่วมร้องเพลง Happy Birthday และเขียนคำอวยพรให้กับแม่มะลิครับ นอกจากนี้ที่สวนสัตว์ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายเช่นนิทรรศการประวัติของแม่มะลิเกมมหาสนุก และขอเชิญชวนทุกท่านทำบุญในโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่าให้กับแม่มะลิเราจะดูแลจนแก่เฒ่าไปด้วยกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลทำบุญผ่านการสนับสนุนสวนสัตว์เตรียมการสร้างบ้านใหม่รองรับวัยชราให้กับแม่มะลิด้วยไปได้นะครับที่โครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวธนาคารกรุงไทยเลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ 208 074 9005 เพราะคุณคือผู้ให้คนสำคัญของเรายอดบริจาค 1,599 บาทขึ้นไปรับหมวกที่ระลึก 59 ปีแม่มะลิจำนวน1ใบมีจำนวนจำกัดนะครับ
ก็ต้องรีบกันซะหน่อยนะครับ
ทีนี้มาดูประวัติของคุณแม่มะลิกันหน่อยนะครับสำหรับแม่มะลิฮิปโปโปเตมัสถูกย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตมาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2561 สุขภาพแข็งแรงดีประวัติของแม่มะลินั้นได้รับมาจากสวนสัตว์ทิลเบิร์กประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2510 โดยขณะนั้นแม่มะลิอายุเพียง1 ปีนะ โดยแม่มะลิได้ให้ลูกแล้วนะฮะ14 ตัวด้วยกัน
อา
แล้วตอนนี้แม่มะลิมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีคาดว่าแม่มะลิจะเป็นฮิปโปโปเตมัสที่อายุยืนยาวที่สุดในประเทศไทยและหากสุขภาพของแม่มะลิยังดีอยู่ไปอีกหลายปีข้างหน้าก็จะเป็นฮิปโปโปเตมัสที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกโอ้โหนะฮะ
อื้อฮือ
ใครว่างก็ไปได้นะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ครับ
7-8 มีจัดกิจกรรมให้กับแม่มะลิรวมถึงร้องเพลง
อืม
Happy Birthday ด้วย
ใช่ครับวันอาทิตย์นี้ไปกันได้นะครับช่วงนี้เดี๋ยว
ครับ